ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบกับท่านอีกนะวันนี้ เป็นวัน ที่ ยี่สิบห้า ของเดือน พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะ วันนี้อากาศอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสที่วัดป่าหนองไข่นก วันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดของ ผู้ที่เป็นข้าราชการนะ แต่ก็ไม่เป็นวันหยุดสำหรับ ชาวไร่ชาวสวนนะ เพราะว่าต้องทำงาน วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในหลักธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสว่า คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เพราะว่าธรรมนี้เป็นของโลกนะ ที่พระเจ้าทรงตรัสว่า มี นินทา มีสรรเสริญ มีสุข มีทุกข์ มียศ มีเสื่อมยศนะ มีลาภ เสื่อมลาภ ธรรมอันนี้ยึดถือไม่ได้ เพราะเป็นธรรมของโลก ภิกษุอย่าพึงปลงใจยึดถือ เพราะเป็นของไม่เที่ยง อันนี้เป็นบทธรรมที่พระเจ้าทรงสอนให้เรามองเห็น บนโลกใบนี้มีธรรมแปดประการนี้ แต่คนทั้งหลายในโลกปรารถนาแค่สิ่งสี่ประการ นะขอให้มีแต่สรรเสริญ ขอให้มีแต่สุข ขอให้มีแต่ลาภ นะขอให้มีแต่ มีลาภยศ สรรเสริญสุขทุกข์นะ อย่าขออย่างเดียวขออีกขอมีแต่ฝ่ายเดียว แต่ลืมไปว่าธรรมะอันนี้มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่ ต้องอาศัย กันและกันจึงเกิดขึ้นอาศัยจากการมีการเกิดนี่แหละ อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละที่มันเกิดขึ้น คนบางคนไปเห็นผู้อื่นก็ บางคนก็เห็นคนคนเดียวบางคนเห็นแล้วชอบบางคนเห็นแล้วตำหนิ มันมีหมดแหละ ดังนั้นคนที่ไม่ถูกตำหนิเลยจึงไม่มีในโลกนะ พุทธเจ้าเองในสมัยที่ทรงออกบวช คนทั้งหลายก็ตำหนิว่า เนี่ยอยู่ในวังดีๆทิ้งพระชายาทิ้งพระมเหสีไป ผู้ที่ เป็น พ่อเป็นแม่เป็นทายาทของมเหสีก็โกรธแค้นว่า ทำให้ลูกสาวเขาเป็นม่ายอะไรเงี้ย จนถึงพระพุทธองค์ตรงไปโกนหัวแล้วไปบิณฑบาต ชาวบ้านก็ตำหนิว่า มีทรัพย์สินเงินทองมากมายไม่ใช้ไม่จ่ายแต่มาโกนหัว บิณฑบาตขอเขากินอะไรอย่างเงี้ย จนพระพุทธองค์เองก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะพระองค์ทรงตรัสว่านี่เป็นธรรมของโลก ใครจะว่าจะด่ายังไงก็พระองค์ก็ไม่ได้ทรง เก็บเอามาคุ้นคิดนะ ซึ่งมันจะต่างเราทางโลกมันจะเกิดอย่างนี้แล้วก็เกิด กระแส นินทากระแสใส่ร้ายกระแส ขุดคุยอะไรต่างๆนานานะแต่มันก็เกิดขึ้นใส่สักระยะนึงก็ดับไป ไม่มีใครมาสรรเสริญเราตลอดเราก็ไม่มีใครมานินทาเราตลอดหรอก นะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วเมื่อเราเข้าใจธรรมที่ เป็นธรรมดาของโลกแล้ว ก็ไม่ต้องไปทุกข์ใจ แล้วหลักการอันนี้พระองค์ก็ทรงตรัสไว้ว่า <coughs> คนบนโลกนี้ ย่อมมีความเห็นต่าง สามกลุ่มด้วยกัน อีกกลุ่มหนึ่งเราทำอะไรก็ตามที่ เป็นดีหรือไม่ดีก็ตามเห็นด้วย อีกกลุ่มหนึ่งไม่เห็นด้วย นะอีกกลุ่มหนึ่งไม่เอาด้วยอย่างเงี้ย มันจะมีของมันอย่างนี้ ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นดีหรือชั่ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ทำการงานอะไรก็ตามบนโลกนี้จะมีคนสามกลุ่มนี้ เอ่อสี่กลุ่มนะอีกกลุ่มนั่นคือเฉยๆ คือเห็นด้วย ไม่เห็นด้วย แล้วก็คัดค้านแล้วก็อย่างไรก็ได้คือเฉยๆ คนบนโลกใบนี้มีอยู่สี่จำพวกนี่แหละ เมื่อทำกิจกรรมอันใดก็ตามเกิดขึ้น ก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย มีทั้งคัดค้าน และก็เฉยๆนะ อันนี้เราจะเห็นเป็นธรรมของโลกและเป็นของจริงที่เป็นอย่างนี้ เราจะเห็นได้จาก <coughs> ไม่ว่าจะใครก็ตามโยมที่มา ดูอยู่ตำแหน่ง อันใดกันหนึ่งเนี่ย บนโลกใบนี้ก็มีคนตำหนิติฉินนินทาหมดอะ แม้แต่ตำแหน่งเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสว่าพุทธอย่างนู้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปหมดอะ อันอย่าไปยึดถือคำของโลก แล้ว เมื่อเราอยู่บนโลก ก็ต้องเจอสักเขี้ยวหนึ่งอันใดอันหนึ่งนั่นแหละให้มีหรอกที่จะ ไม่ถูกเขี้ยวของโลกขบกัดเอาแต่ถ้าเราไปยึดถือไปเกาะติดเราจะเจ็บปวดทั้งกายและเจ็บปวดทั้งใจ ว่าบุคคลนี้ทำไมดูถูกเรามาด่าเรามาดูหมิ่นเรา มาทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่จริงมันเป็นของโลกนี้เอง อันญาติโยมทั้งหลายเมื่อประสบปัญหา ทำดีก็ตามไม่ดีก็ตามคนติฉินนินทาแล้ว ต้องวางจิตให้ได้ <coughs> การวางจิตของพุทธเจ้าเมื่อถูกตำหนิติติง พระองค์ก็ทรงตรัสว่า ภิกษุจะไม่พึงใช้ กิริยาฆราวาส เมื่อถูกตำหนิติติง ว่าร้ายหรือว่าไม่ดี แต่มีสติมนสิการ ฟังคำที่เขาตำหนิติติง ถ้ามีโอกาส แก้ก็แก้ถ้าไม่มีโอกาสก็นิ่งซะนะ เพราะบางครั้งคนมันโกรธอยู่ อย่าให้โมโหเลยอาตมาก็เคยถูกชี้หน้า ด่าอย่างนู้นอย่างนี้อาตมาก็เฉยๆซะ เมื่อเราไม่โต้ตอบเขาก็กลับไปเองนะ แต่การด่าของเขานั้นถ้าเราโต้ตอบเนี่ย ผู้เจ้าว่าเขาด่าเราเนี่ยเขาก็เลวอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเราด่าเขาเนี่ยเราเลวกว่าเขาอีกสามเท่าอย่างเงี้ย อันเมื่อเขาด่าเราเราก็ไม่ด่าตอบ เราก็ชนะ ชนะใครชนะจิตเรานั่นเอง ที่ เมื่อเห็นคนอื่นว่าดีก็ตามชั่วก็ตามต่อหน้าเราจะ มีจิตที่มีสติ มีสัมปชัญญะ รู้สึกตัวอยู่เสมอว่า คำนั้นเป็นคำพูดเป็นเหมือนอากาศ <laughs> เราทำดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอก เหมือนบาดมือมือที่ไม่มีบาดแผล เราก็จับยาพิษได้แต่ว่า ยาพิษขึ้นชื่อว่ายาพิษเราไปจับบ่อยๆมันก็เข้าผิวหนังจนได้นะ <coughs> อย่างนี้เป็นเช่นไปกลับไปจับน้ำยาฆ่าหญ้าอย่างเงี้ย มันก็ฆ่าเซลล์ต่างๆตายนะ รู้ว่าเป็นพิษยังจะไปจับอีกก็อย่าไปจับเลย พระเจ้าสอนให้เราเห็นว่า สิ่งใดที่มันไม่ดีแล้วก็อย่าไปยุ่งมัน ซึ่ง มาถูกคนอื่นตำหนิติเตียน เราก็ทำจิตของเราให้เป็นเหมือนอากาศ ไม่มีใครจะเอาสีขางสีเหลืองสีแดงสีคราม มาเขียนรูปบนอากาศได้นะ หรือมิฉะนั้นก็ทำจิตให้เป็นเหมือน <coughs> แม่น้ำนะ แม่น้ำ คงคาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำมหีแม่น้ำโสระพีก็ตามแม่น้ำที่ใหญ่เนี่ย มีบุรุษคนหนึ่งมาอาถรรพ์ประกาศในฝูงชนว่าข้าพเจ้า จะใช้คบเพลิงเพียงกำมือเดียวนี่แหละ เผาแม่น้ำคงคานี้ให้เดือด พล่านเป็นเหมือนน้ำที่อยู่ในหม้อนะ บุรุษนี้ลังแต่จะเหนื่อยเปล่าและคำพูดนั้นเป็นคำพูดเปล่าๆปี้ๆน้ำไฟแค่กำมือเดียวจะ สามารถทำให้น้ำแม่น้ำคงคาร้อนได้อย่างไรนะ ฉันใดก็ฉะนั้นคำพูดที่ จริงก็ตามไม่จริงก็ตามแม้นิดหน่อยก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลยอย่างเงี้ย <coughs> อันญาติโยมเมื่อเจอปัญหา ทุกคนนะโยมเกิดมาบนโลกพระเจ้านี่มันเป็นเขี้ยวของโลกนะมีอยู่แปดข้อ เธอทั้งหลายจงเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็อย่าไป สำคัญมั่นหมายยึดถือให้มันมาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราเจอเขี้ยวใดเขี้ยวหนึ่งก็ให้นึกเสียว่านี่เป็นเขี้ยวของโลก ทรงยกหลายเรื่องซึ่งเป็นอุปมาว่าคนทุกคนนั้นต้องถูกนินทา แม้เป็นพระราชาพระเจ้าแผ่นดินก็ถูกนินทา เป็นเศรษฐีก็ถูกเป็นนินทา เป็นคนจนขอทานก็ถูกนินทา เป็นทหารเป็นตำรวจเป็นห้างร้านบริษัทก็ถูกนินทา มันไม่มีเลยนะ ขนาดเป็นนัก สังคมสงเคราะห์นักช่วยเหลือก็ยังถูกนินทา <laughs> ไม่มีหรอก คนสงเคราะห์ก็บอกแม้ให้คนนี้มากให้คนนี้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้สงสัยรักมากไอ้คนนี้รักน้อยให้เราน้อยหรือ ของมาให้แล้วก็ไม่ยอมมาให้อะไรเอาไปเก็บไว้ไปตุนไว้อะไรเงี้ยมันมีหมดอะโยม ฉะนั้นคนที่ไม่ถูกนินทาจึงไม่มีในโลกมนุษย์นี้นะ ในภาษิตนี้เมื่อเราได้ฟังอย่างนี้ ทำให้เราเข้าใจ โยมทำอะไรไปจะมีคนสี่กลุ่มนั่นแหละเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคัดค้าน แล้วก็ยังไงก็ได้นะ เมื่อจิต มีอานาปานสติ มี สติอยู่กับลมอยู่กับกาย พระองค์ทรงตรัสว่ามันก็เหมือนช้างที่เขาฝึกดีแล้ว ช้างศึกม้าศึกทำไมช้างก็เรียกว่าช้างศึกก็คือช้างที่ ฝึกดีแล้วเอาไปต่อสู้นะ ถ้าลูกศรมาจากทิศทั้งสี่เลยเพราะว่าเขาต้องซุ่มรุมทำร้ายเรา ลูกศรใส่ลงไปบนหนังช้างทั้งสี่ทิศช้างก็ไม่สะทกสะเทือนนะ เหมือนกันเราเป็น บุรุษ เป็นมหาบุรุษนะเมื่อ ถูกทิ่มแทง ด้วยศรมาจากทิศทั้งสี่เราก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะผู้ที่มีธรรม ถึงแม้จะลูกศรเสียบกายก็ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ใจก็ไม่เดือดร้อนอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะต่างจากปุถุชน เมื่อถูกลูกศรเสียบกายแล้ว ก็ยังเสียบที่หัวใจด้วยอย่างเงี้ยคือเป็นทุกข์สองต่อ นั้นเมื่อเรามีหลักอย่างนี้แล้วพระองค์ก็ส่งให้เรายึดถือและปฏิบัติ จนถึงขนาดพระเจ้าว่าภิกษุ มีโจรใจร้ายนะ มาจับแข้งจับขามัด แล้วก็ใช้มือ ไทเลื่อยที่มีด้ามสองข้าง ตัดเราเป็นสามท่อน ถ้าเรายังโกรธโจรอยู่ก็ไม่ชื่อว่าปฏิบัติตามคำสอนศาสนา ถึงขนาดนั้นนะ คนยังไม่ถึงขนาดนั้นนะแค่มัดแขนมัดขาก็ด่าเขาเป็นชุดเป็นชุดเลยนะ ไม่ต้องถึงขนาดเอาเลื่อยมาตัดสามท่อนหรอก พระเจ้าขนาดเลื่อยตัดสามท่อนพระองค์ก็ยังทรงตรัสว่า เขาก็ ไม่โกรธนะ มีจิตที่ ประกอบด้วยเมตตานะ อันเนี้ยจะเป็นประโยชน์ประโยชน์กับใครประโยชน์กับ ญาติโยมนั่นแหละ ที่จะ เอา มาทำอะไรบนนี้ <laughs> มนุษย์ เอ ไอ <laughs> มนุษย์ เอ ไอ รุ่นใหม่ <laughs> อ่าก็ว่ากันไป ยังไม่รู้ ภาษาก็เรียกเป็นคนไร้เดียงสานะเพิ่งจะหกปีนะ <coughs> ก็เมื่อเป็นอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลายเราก็ วางจิตให้ได้ให้เหมือนอากาศเหมือนแผ่นดินก็ได้เหมือนน้ำก็ได้เหมือนไฟก็ได้เหมือนลมก็ได้ ใครจะ ทำของดีบ้างไม่ดีบ้าง ใส่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ อันนี้เป็นวาระธรรมเป็นธรรมที่ พระเจ้าทรงตรัสไว้บนโลกใบนี้ ขอให้เราทั้งหลายจงมีสติมีสัมปชัญญะ ให้ดี เขาด่าเราเราก็จะไม่ด่าเขาตอบนะให้มีจิต ประกอบด้วยเมตตาแผ่ไปในยังบุคคลนั้นแล้วก็ มีโอกาสแก้ก็แก้ถ้าไม่มีโอกาสก็นิ่งซะนะ เพราะว่า <coughs> เมื่อเราทำอะไรไปมันก็เป็นอย่างนี้นะ <laughs> เหมือนอาตมาเผยแผ่ธรรมะเนี่ยคนบางคนก็อาจจะทำนี่โอ้ยเราไม่อ่านแต่ คำพุทธวจนะนะ หรือถ้าเอานอกจากนี้ไปเอ้ยทำไมไปเอาเรื่องนอกพุทธวจนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยทำไมแสงมืดจังวันไหนแสงสว่างจังทำไมลุกลี้ลุกลนอะไรมีสารพัดหมดอะโยม ดังนั้นเรา ทำหน้าที่ของเราอาตมาก็ เป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งเท่านั้นที่ ศึกษาธรรมะคำสอนของพระเจ้าแล้วก็นำมาถ่ายทอด แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นประโยชน์ เมื่อเราศึกษานานไปนานไป มันจะชะล้างสิ่งไม่ดีในจิตของเรา นี่เป็นเรื่องจริงนะ ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาวันนี้มีทั้งหมดเก้าท่านนะ มีดวงจันทร์ประเสริฐสุเทพนะ แล้วก็คุณสุพรรณีคุณอนาเขตคุณผ่านแล้วก็บ้านสวนตะละ แล้วก็อีกหลายท่านที่ไม่ปรากฏบนแชทบอร์ด ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลาย เมื่อถูกโลกธรรมทั้งแปด นะโดนเขี้ยวใดเขี้ยวหนึ่งเกิดขึ้นนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้า ให้มีสติอยู่กับลมอยู่กับกาย แล้วก็อย่าโต้ตอบเขา นะให้มีสติถ้ามีสติจะไม่โต้ตอบนะแต่ถ้าไม่มีสติจะโต้ตอบ ทำไมทำไมเราทำดีเลยมาว่าเราไม่ดี <laughs> ผู้จะไม่ต้องไปทำไมทำไม นิ่งซะ นะก็ขออนุโมทนาขอ เจริญพร